สวัสดีจ้า <laughs> มานอนอาบแดดสักหน่อย แขนกับขาไม่เท่ากันดูดิ เลยจะมานอนอาบแดดให้มันเท่ากัน หัวขาว แขนดำ ขา นอนอาบแดดกันนะจ๊ะ หันหน้าไปทางนี้ดีกว่า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แดดเช้า แดดเช้าเช้ากำลังดี ให้ขามันดำ แขนกับหน้าไม่เอาแล้ว ขอแดดหน่อย มานอนอาบแดดกันจ้า ไข่ขาสั้น ร้อน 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 ย้ายกล้องดีไหม ย้ายกล้องไปไว้ตรงนู้นดีกว่านะ จะได้นอนคุยกันด้วย อุ้ย โทษนะจ๊ะ ย้ายมาตรงนี้ จะได้นอนคุยกันด้วย <laughs> นอนอาบแดด ไม่มีอะไรทำ ผิวมันจะได้วิตามิน เดียวิตามิน พออยู่เมืองหนาว ต้องให้ผิวมันโดนแดดบ้าง ตากแต่แขน วันนี้ก็เลยเอาขาบ้าง <laughs> ที่สวีเดนพระอาทิตย์มันใกล้กว่าเมืองไทย มันร้อน มันร้อนแสบอะ เมืองไทยถ้าไม่ไปทะเล โดนน้ำทะเล น้ำทะเลมันเค็มเนาะ ถ้าไปเล่นน้ำทะเลอย่างเงี้ย มันก็แสบเหมือนกัน แล้วถ้าเรานอนตากแดดนานๆ ไม่มีครีมกันแดดอย่างเงี้ย ไหม้ได้เหมือนกัน ที่ไหนมีพระอาทิตย์ที่นั่นร้อน อย่าว่าไม่ร้อน ร้อนทุกที่แหละ แต่ร้อนมากร้อนน้อยเนาะ แต่ปีรู้สึกว่าปี 3 ปีมานี่ร้อนนะ เนี่ยไม่มีฝนเลย เห็นเขาบอกจะมีฝนอาทิตย์หน้า สงสารป่าเห็ด <laughs> ฝนไม่ตกเห็ดมันก็แห้งตายหมด ถ้าฝนตกก็เห็ดมันก็ขึ้นมาจะได้ไปเก็บเห็ดเก็บอะไร เดี๋ยวว่าจะไปดูผลไม้ ว่าโตขนาดไหน เดี๋ยวว่าจะได้ตักผลไม้ฮะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าพวกผึ้งพวกผีเสื้อพวกแมลงจะเยอะ จะต้องไปเดินเล่นป่าสักวันหนึ่ง เดินที่ถนนนะไม่เดินเข้าในป่า เดินดูตรงถนน เดินเข้าไปในป่าเดี๋ยวเผื่อไปเหยียบเห็ดที่กำลังจะขึ้นมา เพราะว่าตอนนั้นเคยไปเดินเล่นในป่าไปดูนู่นนี่นั่นไปดูผลไม้เนาะเราไม่รู้ว่าเราเหยียบเขาเปล่าเพราะเขาอยู่ใต้ดินเวลาขึ้นมาดอกเห็ดน่ะมันแตกหมดเลยมันเละ เดี๋ยวแดดร่มก็จะทำสวนต่อ เมื่อวานทำได้ต้นแอปเปิลต้นหนึ่ง ใส่ดินให้เขาใหม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาไม้กั้นทำเป็นขอบเวลาแฟนตัดหญ้าเขาไถไปยันโคนต้นกิ่งหักหมด นี่ก็เลยล้อมรอบเอาไว้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเดี๋ยวตากแดดเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูนี่เริ่มร้อนละไม่ได้เอาหมวกมาใส่หน้าด้วยแป๊บเดียวยังร้อนเลยนะเนี่ยแดดมันแรงหน้าไม่เอาแดดแล้วเอาแต่ขาหน้าก็ฝ้าพอละหลบเอาหน้าหลบแดดหน้าหลบแดดหน่อยลืมเอาหมวกมาตากได้ไม่นานหรอกเพราะว่ามันร้อนแสบอ๋อ นั่งแล้วกัน นั่งแล้วกันเนาะ นั่งแล้วกัน เพราะว่า หน้าโดนแดดเอาขาอย่างเดียว นี่ก็แสบ ขาให้โดนแดด ขยับขยับขยับ ข้างหน้านะ ไปเดี๋ยวแม่นาจะพาไปดู เดี๋ยวเก็บเบาะก่อน เก็บเบาะขึ้นก่อน ไปดูไอ้นี่กัน ที่แม่นาทำเมื่อวานนี้ นี่ไงแอปเปิ้ล ใส่ดินใหม่ แล้วก็ อันนี้เอาไว้ใส่ ฉีดน้ำลงไปเพราะว่ามันจะมีปุ๋ยอยู่ในนี้เห็นไหม แห้งอย่างหวบๆเลย อันนี้รดน้ำใหม่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะทำ จะไม่เอา ขอบไอ้นี่ไว้มันไม่สวย ไปซื้อไม้รั้วมาปัก ล้อมรอบหรือไม่ก็สี่เหลี่ยมปักเป็นสี่เหลี่ยมจะได้สวยๆ3ต้นนั้นก็จะทำ เมื่อวานทำได้ต้นข้างหลังบ้าน ไม่งั้นมันไม่โตแล้วมันไม่ได้กินลูกอ่ะ ต้นแอปเปิลต้นนั้นก็ใบเหลืองทำท่าเลยว่าเห็นซะก่อน นี่เมื่อวาน ทำได้แค่นี้ ยังไม่ได้ปักรั้ว เพราะว่าร้อน วันเช้านี้ร้อนเดี๋ยวทำบ่ายๆ ตัดไม้ไปนะ ต้องขุดดินออกอะใส่ดินให้เขาใหม่ จะได้โตจะได้ลูกได้กินลูก ปลูกอะไรถ้าเราไม่ดูแลมันก็ไม่ได้ออกลูกออกผลนะมันก็จะเป็นต้น เนี่ยรดน้ำใส่ปุ๋ย คนเรายังกินน้ำกินอาหารเลย ต้นไม้มันก็อยากกินเหมือนกันแหละมันก็แต่มันเดินไปกินไม่ได้ เรา ก็ต้องช่วยมัน แม่นาปลูกต้นไม้แม่นาจะรักทุกต้น โอเคเข้าบ้านละร้อน เข้าบ้านก่อนนะจ๊ะ อาบแดดไม่ถึง5 นาทีแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ